มีผัวเมียคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ห้องเช่าน้อยๆกลางตัวเมืองใหญ่ผู้เป็นผัวชื่อว่าเสียงส่วนผู้เป็นเมียนั้นชื่อว่านางแหนทั้งสองได้เฮ็ดเวียกงานออฟฟิศอยู่ใจกลางเมืองใหญ่และใช้ชีวิตแบบง่ายๆพวกเขาทั้งสองหาเงินและเก็บออมทุกบาททุกสตางค์เพื่อสร้างชีวิตที่ดีและสร้างความฝันของทั้งสองให้เป็นจริงในอนาคตนั่นก็คือกลับเมือสร้างบ้านน้อยๆอยู่บ้านนอกของพวกเขาเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเมื่อเลิกงานทุกๆวันทั้งสองก็จะกลับมาอาศัยอยู่ห้องเช่าที่เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความฮักและความเข้าใจก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนทนากันออกมาว่าแนทพวกเฮาทั้งสองเฮ็ดเวียกอยู่เมืองใหญ่มากก็หลายปีแล้วแสดงว่าพวกเฮาทั้งสองก็เก็บออมเงินมาได้หลายสมควรและผมว่าพวกเฮาเก็บเงินอีก สองสาม ปีพวกเฮาคือจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้และผมว่าจะพาคุณกลับบ้านนอกของพวกเฮาเพื่อกลับไปสร้างบ้านน้อยๆมีโหมดมีสงแล้วก็ติดแอร์เย็นๆเพื่อที่พวกเฮาทั้งสองจะเฮ็ดกิจกรรมในการปั๊มลูกบ่ว่าจะกลางเว็นหรือว่ากลางคืนก็ได้คุณว่าจังไดโอเคอยู่บ่นั่นล่ะครับนางแนทผู้เป็นเมียเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็อดที่จะยิ้มออกมาบ่ได้ทุกครั้งก่อนที่จะตอบออกไปว่า
แม่นแล้วดิฉันก็คิดคือกันกับคุณเฮาจะสร้างครอบครัวที่บ้านนอกของพวกเฮาและเฮาก็จะมีลูกด้วยกันแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมีสวนผักพร้อมเดินบ้านกว้างๆเพื่อที่ลูกของพวกเฮาจะได้แล่นเหลนอย่างม่วนซื่นและเพื่อที่พวกเฮาจะได้อยู่ด้วยกันสามพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข
นั่นล่ะครับความผันของทั้งสองดูเหมือนว่าจะบ่ไกลเกินเอื้อมทุกๆเช้าพวกเขาทั้งสองก็จะตื่นมาตั้งแต่เช้าด้วยรอยยิ้มแล้วก็ออกมานั่งทำงานด้วยกันด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมและความห้าวหาญที่เต็มไปด้วยความหวังอันยิ่งใหญ่และความฮักจนหลายปีผ่านไปสองผัวเมียคู่นี้ก็สามารถมีเงินเก็บก้อนใหญ่พอที่จะกลับบ้านนอกของพวกตนและก็อำลาเมืองกรุงเพื่อที่จะกลับเมื่อบ้านชนบทตามความฝันของพวกเขาเมื่อมาฮอดชนบทพวกเขาทั้งสองก็ได้อาศัยอยู่เฮือนหลังน้อยๆที่ดินของพ่อแม่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตตามวิถีชาวบ้านทั่วไปโดยการเลี้ยงสัตว์ปลูกผักและเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามฤดูกาลตามวิถีคนอยู่ชนบทแม้จะเหนื่อยล้าจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ละวันแต่พวกเขาทั้งสองก็มีความสุขเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคือความฝันที่กลายเป็นจริงของพวกเขาก่อนที่ทั้งสองจะสนทนากันออกมาว่า
นี่คุณผัวตอนนี้ความผันของพวกเฮาก็กลายเป็นจริงหมดแล้วมีทั้งบ้านมีทั้งสัตว์เลี้ยงแถมยังได้เฮ็ดนากินข้าวบ่ได้ซื้ออีกดิฉันรู้สึกมีความสุขที่ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกของพวกเฮาพอบ่ได้วิ่งเต้นดิ้นรนหาเงินคืออยู่กับเมืองใหญ่
แม่นคือคุณว่าหั่นล่ะการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกับอยู่บ้านนอกมันก็มีดีคนละอย่างการอยู่ในเมืองก็จะสะดวกสบายอยู่บ่อนหวามีเวียกงานจำนวนหลายรอท่าพวกเฮาเฮ็ดอยู่เสมอเพียงแต่พวกเฮาเป็นคนดูหมันก็สามารถอยู่เมืองใหญ่ได้แล้วแต่ผมจะมักอยู่บ้านนอกของพวกเฮาหลายกว่าใช้ชีวิตหาเช้ากินค่ำคือกับชาวบ้านชาวช่องเขา ถ้าหาบ่ได้ก็ยังมีผักป่าแล้วก็ปูปลากุ้งหอยน้ำหอยน้ำหอง นี่แล้วนะเขาว่าสวรรค์บ้านนา
แม่นแล้วคุณผัวอันใดพวกเฮาทั้งสองก็มีหมดแล้วเฮือนซ่านบ้านสองเฮาก็มีแล้วไห้หน้าหัวสวนพวกเฮาก็มียังแต่อย่างเดียวที่พวกเฮาบ่ทันมีนั่นก็คือพวกเฮาบ่ทันมีลูกนำเขาจักเทือกลับเมื่อนี้คุณต้องจัดหนักแล้วล่ะขั้นสารพวกเฮาจะบ่มีลูกคือสะบานซะสองเขาได
ได้ขั้นสารกลับเมื่อผมจะจัดให้สะสมใจเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โถมึงได้คำนี้มาจากไสสงสัยจะได้น้ำซักกะลิ้นดาวไล่บ่จาก
แม่นแล้วนั่นมาไอดอลผมเลยล่ะนั่นล่ะครับสองผัวเมียคู่นี้เวลาหยอกแย่กันจังแมนเป็นตาหักเนาะครับเนาะจนหลายเดือนผ่านไปนางแนทผู้เป็นเมียก็ได้ถือผ้าม่านท้องแก่ซึ่งอีกบ่พอทาไรหวานก็จะหอดวันเกิดแล้วจังเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองดีอกดีใจเป็นอย่างหมาเพราะอีกบ่โดนครอบครัวของพวกเขาก็จะสมบูรณ์มีทั้งพ่อทั้งแม่และก็ลูกจังเฮ็ดให้เสี่ยงยิงขยันทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมเสี่ยงได้ตื่นแต่เช้าทุกๆวันเพื่อออกไปดำนาตั้งแต่เช้าคนเดียวและก็เหตุเวียกทุกอย่างอย่างหนาเพื่อที่นางแหนดเมียของตนจะได้พักผ่อนบางบ่ต้องเมื่อยกับงานบ้านอีกต่อไปจังเป็นหน้าที่ของเสี่ยงผู้เป็นผัวที่เป็นคนหุงหาอาหารและหาผลไม้มาบำรุงขันและก็เผาระวังบ่ให้นางเฮ็ดเวียกอีหยังที่อาจจะกระทบต่อลูกที่อยู่ในท้องก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนทนาด้วยความดีใจออกไปว่าแหนถ้าลูกของพวกเฮาเกิดมาผมอยากให้ลูกของเฮาเกิดมาหน้าตาคือกันกับขุนเพราะถ้าเกิดเป็นหญิงหน้าตาของลูกก็จะงามเหมือนขุนอย่างเต็มส่วนถึงว่าผิวพรรณจะแหล่หรือดำแน่ก็ตาม
บ่ดอกถ้าลูกของพวกเฮาเกิดมาดิฉันอยากให้ลูกหน้าตาคือคุณหลายกัวเพราะลูกจะได้ความหล่อและความขยันคือคุณอย่างเต็มส่วนถึงว่าหน้าจะแหลมไปแน่ก็เถอะ
นั่นล่ะครับทั้งสองหยอกง่ายกันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นทั้งสองเผาล่อวันที่ลูกของต้นจะเกิดด้วยความตื่นเต้นและความหวังที่จะได้เห็นหน้าลูกคนทำเอดที่ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีซึ่งชีวิตของพวกเขาทั้งสองดูเหมือนว่าชีวิตของพวกเขาจะสมบูรณ์แบบที่ไผหลายๆคนใฝ่ฝันจนในที่สุดนางแนทก็ได้เกิดลูกออกมาเป็นบุตรสายที่แข็งแรงสมบูรณ์และมีหน้าตาหน้าฮักหน้าสั่งเป็นอย่างหมาจังเฮ็ดให้เสี่ยงและนางแนทดีอกดีใจหลายและได้ตั้งชื่อลูกของพวกต้นหวาบักบิ๊กแบกจังเฮ็ดให้ครอบครัวของพวกเขามีความสุขเพิ่มขึ้นเท่าตัวเสี่ยงได้เผาดูลูกน้อยด้วยความหักและความเอาใจใส่จนเวลาผ่านไปหลายปีบิ๊กแบกก็ได้เติบใหญ่ถึงวัยเขาเฮียนแล้วแต่เมื่อบิ๊กแบกใหญ่ขึ้นมากลับเฮ็ดให้ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยงกับแหนเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปพอทั้งสองเริ่มมีแนวคิดที่แตกต่างกันโดยเฉพาะเรื่องการเลี้ยงลูกพอนางแหนฮักลูกชายเหมือนดังหัวแก้วหัวแหวนนางได้เลี้ยงดูบิ๊กแบกเหมือนดังคุณหนูบ่ว่าบิ๊กแบกมันจะอยากได้หยังได้หยังนางแนทผู้เป็นแม่ก็จะหามาให้จนได้เสมอโดยบ่เคยโจมเคยดูให้ลูกแม้แต่น้อยโอ้ยเซ็งเด เล่นเกมกะขางกระตุกเลยอยู่ แม่ซื้อให้ลูกไม่เด้อลูกอยากได้ไอโฟนสี่สิบ Pro Max ซื้อให้ลูกแน่เด้อมันจะบ่ขางถ้าว่าแม่บ่ซื้อให้ลูกลูกจะบ่ยอมหายใจเลย และลูกก็สิบ่ไปโรงเรียนนำอีก
ได้จ้าลูกหัวแก้วหัวแหวน ลูกอยากได้อีหยังแม่จัดให้ได้ทุกอย่าง เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิไปซื้อให้เด้อเพราะว่ามื้อนี้แม่สิไปขายไตก่อน เพราะว่าเงินที่แม่มีติดตัวเดี๋ยวนี้ซื้อเขตมันก็ยังบ่พอ
นั่นล่ะครับแม่ของบิ๊กยังคงเอาอกเอาใจ และก็ตามใจบิ๊กแบกผู้เป็นลูกทุกอย่างจังเฮ็ดให้บิ๊กแบกได้ใจ แล้วก็เริ่มแสดงนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเอง โดยบ่ได้สนจุยอีหยังแต่ในทางกลับกันเสี่ยงยังเชื่อว่าการเลี้ยงลูกต้องให้ลูกฮู้จักคุณค่าในสิ่งต่างๆบ่แม่นจะเอาแต่ใจตัวเองลิ้นแต่โทรศัพท์แบบนี้ โดยบ่ได้ช่วยพ่อกับแม่เลยแม้แต่น้อยก่อนที่เสี่ยงจะเว้ากับบิ๊กแบกผู้เป็นลูกออกไปว่า
บิ๊กแบกลูกจะอยากได้โทรศัพท์ใหม่ไปเฮ็ดอีหยังเครื่องเก่ามันก็ยังดีและก็ใช้ได้อยู่ ลูกยังน้อยควรเอาเวลาไปศึกษาหำเฮียนสิบ่ดีก่อนบ่หรือว่าเขาไปหาเก็บผักป่าคือลูกสะบานซะซองเขาพอจะได้กินง่ายเลยโถบักเสียงมึงกล้าเว้ากับลูกแบบนี้ได้จังใดลูกมันยังน้อยอยู่สิให้เขาป่าไปเก็บผักคือลูกสะบานคนอื่นมึงบ้าแล้วบ่เดี๋ยวยุงมันสิกัดลูกของกูดอกอีกอย่างลูกชายของกูกูเลี้ยงเองมึงบ่ต้องมาสนให้มันมาบาดมันใหญ่มันก็สิฮู้จักเองดอกอันเวียกหันกะแนวคนมีแต่เอาใจลูกอยู่แบบนั้นมันก็ใหญ่แล้วแต่บ่กล้าให้ลูกเฮ็ดอีหยังแล้วมันสิไปเฮ็ดอีหยังเป็นจักอย่างการเลี้ยงลูกก็ให้ลูกมันเฮ็ดผิดพลาดในชีวิตแน่หั่นล่ะลูกมันจังสิฮู้จักแก้ไขข้อผิดพลาดโดยตัวมันเองก็ย้อนว่าคุณตามใจลูกอยู่แบบนี้ทุกๆมื้อใหญ่จนหำม้อยแล้วกระเทินว่ากินเขาก็ยังสิให้แม่ป้อนมันสิบ่เกินไปบ่แหนก็ย้อนมึงเว้าแต่แบบนี้หั่นล่ะลูกมันจังบ่กล้าที่จะอยู่กับมึงมันสิเป็นจังไดก็ตามลูกหัวแก้วหัวแหวนของกูกูจะดูแลเองบ่ให้เกี่ยวกับมึงดอก
นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็หมดแนวสิเว้าย้อนแนวคิดของทั้งสองที่แตกต่างกันเพราะว่าเสี่ยงนั้นอยากให้ลูกฮู้จักในการใช้จ่ายและปลูกนิสัยให้ลูกฮู้จักช่วยเหลือตนเองซึ่งแตกต่างกับนางแนทผู้เป็นเมียซึ่งเอาแต่เข้าข้างตนเองว่าตนเป็นแม่อยากจะเอาใจลูกบ่อยากให้ลูกต้องเฮ็ดอีหยังเหมื่อยคือกับตนเองจังเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ครอบครัวของพวกเขามีปากเสียงต่อกันทั้งๆที่ทั้งสองทางก็มีเจตนาดีต่อลูกแต่กลับมองสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกจากมุมมองที่แตกต่างกันจังเฮ็ดให้ความฮักและความไว้ใจของทั้งสองเริ่มสั่นคลอนเพราะความขัดแย้งในการเลี้ยงดูลูกจนวันเวลาผ่านไปหลายปีนางแนทผู้เป็นเมียก็ได้กำเนิดลูกอีกคนซึ่งเป็นบุตรหญิงที่มีชื่อนามว่านางทักถิมซึ่งเป็นเด็กที่มีหน้าตาหนาฮักหนาเอ็นดูจังเฮ็ดให้เสี่ยงผู้เป็นพ่อดีอกดีใจและก็ตั้งใจดูแลครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิมแต่ในขณะเดียวกันบิ๊กแบ็กผู้เป็นอายขี้นางแนทผู้เป็นแม่เลี้ยงดูอย่างตามใจ ก็เริ่มแสดงนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองใส่เงินฟุ่มเฟือยมักสบายบ่ยอมช่วยเวียกเฮือนการซ่านเลยแม้แต่น้อยแต่ละมื้อเอาแต่ลิ้นโทรศัพท์เพียงอย่างเดียวจางเฮ็ดให้เสี่ยงผู้เป็นพ่อที่มองพฤติกรรมของบิ๊กแบกแล้วก็เกิดความหนักใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเสี่ยงได้พยายามเว้ากับเมียของตนเพื่อปรับเปลี่ยนการเลี้ยงดูลูกแต่ก็ถึงนางแนทผู้เป็นเมียปฏิเสธแทบทุกครั้งเพราะว่านางแนทเชื่อว่าการเลี้ยงดูลูกแบบที่ตนเลี้ยงนั่นถูกต้องแล้วเมื่อเสี่ยงจะเอ่ยปากนางแนทผู้เป็นเมียก็ได้ตะคอกใส่ทุกครั้ง
บักเสียงมึงสิเว้าอิหยังหลายมึงเป็นแค่ผัวใดมึงบ่แม่นพ่อแม่นแม่กูเด้อมึงกับกูมาเจอกันตอนใหญ่นี่ไดลูกหัวแก้วหัวแหวนของกูกูเลี้ยงในแบบของกูเองไดมึงบ่ต้องมายุ่งดอก
โอ้ยมึงก็ช่างเบาสิบ่ให้กูยุ่งได้จังไดบักเบกมันก็ลูกกูคือกันกูเป็นผัวอย่างน้อยมึงก็ควรที่จะให้เกียรติและก็ฟังความคิดเห็นจากกูบ้างคันบักเบกมันบ่แม่นลูกของกูจ้างให้กูเว้ากูยังบ่เว้าดอกนั่นล่ะครับทั้งสองผิดกันทุกครั้งเมื่อมีการเว้าถึงลูกและก็ผิดเถียงกันหนักขึ้นกว่าเดิมและโดยความถี่บ่มีไผยอมไผผลสุดท้ายทั้งสองก็ได้ลงเอยโดยการจากลากันอยู่นำกันบ่ได้อีกต่อไปซึ่งการจากลาในครั้งนี้ทั้งสองได้แบ่งลูกกันโดยที่บิ๊กแบกได้อาศัยอยู่นำนางแนทส่วนทักทิมผู้เป็นลูกได้ไปอาศัยอยู่นำพ่อก่อนจะจากลากันเสี่ยงได้บอกกับนางแนทออกไปว่าแนทตอนนี้มันบ่ทันสายเกินไปบักเบกมันยังเด็กพอจะยังเปลี่ยนพฤติกรรมมันได้อยู่เพราะว่าเด็กก็เหมือนเจียสีขาวเฮาระบายสีแนวใดลูกของพวกเฮาก็จะเติบโตมาแบบนั้นถ้าว่าคุณฮักลูกจริงคุณต้องสอนให้ลูกรู้จักผิดชอบชั่วดีและก็เห็นคุณค่าของเงินและสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่บ่ดีก่อนที่มันจะสายเกินไปนางแนทเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็โมโหนักขึ้นกว่าเดิมก่อนที่จะไล่เสี่ยงหนีโดยบ่ได้สนใจใยดีอีหยัง
บักเสียงมึงบ่ต้องมาสอนกูดอกกูเลี้ยงลูกของกูเองได้โดยบ่ต้องไปพึ่งพาไผส่วนเมืองสิหนีไปทางไหนล่ะหนีลูกก็แบ่งกันแล้วจะมาเอาอีหยังกับกูอีก
นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็มองหน้านางแนทด้วยความหนักใจแต่ก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้อีกแล้วก่อนที่เสี่ยงจะอุ้มลูกสาวของตนก้าวขาออกจากบ้านไปและได้ถิ่มความหวังสุดท้ายให้นางแนทโดยหวังว่านางแนทจะคิดได้และเปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงลูกก่อนที่อีหยังมันจะสายเกินไปหลังจากที่เสี่ยงเลิกลากับนางแนทเสี่ยงก็ได้พาทักทีมผู้เป็นลูกสาวมาอาศัยอยู่นำพ่อกับแม่ที่ชนบทจังเฮ็ดให้ทั้งครอบครัวช่วยดูแลและโอห่มทักทิมเป็นอย่างดีเสี่ยงสอนลูกให้ลูกฮู้จักช่วยเหลือตนเองมาตั้งแต่เด็กและทุกๆเสาร์ทักทิมก็จะตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาหนึ่งข้าวแต่งกินให้ตากับยายและก็สวยเวียกเฮือนการซ่านทุกอย่างเพราะว่านางฮู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตต้องผ่านความพยายามก่อนที่เสี่ยงจะบอกกับลูกสาวออกไปว่าทักทิมลูกชีวิตของคนเฮากว่าจะประสบผลสำเร็จทุกอย่างมันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายเลยนะสิ่งที่ลูกเฮ็ดและมีในวันนี้มันบ่ได้ง่ายดอกนะพ่ออยากให้ลูกรู้จักคุณค่าของความลำบากเพราะว่าพ่อบ่อยากเห็นลูกเป็นคนที่เอาแต่ใจ คือกับบักบิ๊กอ้ายของลูกเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วพ่อลูกจะเป็นคนดีตั้งใจเหียน และช่วยเหลือเวียกเฮือนการซ่านช่วยพ่อให้ดีที่สุด
ดีหลายลูกพ่อภูมิใจในตัวลูกหลายนั่นล่ะครับทักทิมตอบพ่อออกไปโดยความเข้าใจถึงว่าทักทิมจะยังเป็นเด็กแต่นางก็หูสึกภูมิใจที่ได้ช่วยเวียกเฮือนการซ่านพอและได้เหตุทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่ในทางกลับกันนางแนทยังคงเลี้ยงลูกแบบเดิมๆเอาใจบิ๊กแบกผูกเป็นลูกทุกอย่างบ่ว่าบิ๊กแบกจะอยากได้หยังได้หยังผู้เป็นแม่ก็จะต้องหาให้จนได้เสมอโดยบ่คิดเลยว่าการเอาอกเอาใจลูกแบบนี้จะส่งผลหายตามมาในอนาคตก่อนที่นางแนทผู้เป็นแม่จะบอกบิ๊กแบกไปโรงเรียน
นี่บิ๊กแบกลูกนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วไดแล้วลูกจะไปโรงเรียนนำเขาทันอยู่บ่เอาแต่เล่นโทรศัพท์แบบนี้เดี๋ยวตาฝ้าตาฟางได้ลูก
โอ้ยแม่จะมาบอกอีหยังนำการเหียนแม่มีหน้าที่หาเงินให้ลูกใช้แล้วก็หนึ่งเขาเฮ็ดกินแซ่บๆให้ลูกกินก็เท่านั้นเรื่องการทำเหียนลูกบ่ได้มักจักหน่อยเล่นเกมดีกว่าหัวใจมันจังฮึกเหิม
ลูกจะว่าจังสั้นเตแม่ก็เฒ่าแก่ขึ้นทุกวันทุกวันถ้าว่าลูกบ่ตั้งใจเหียนเอาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่แบบนี้อนาคตภายภาคหน้าถ้าแม่บ่อยู่แล้วลูกสิใช้ชีวิตอยู่จังใด
โอ้ยมันสิยากอิหยังแหมก็ไปนั่งขอทานเอาหันเตมันจังสบายบ่ต้องเฮ็ดเวียกหนักนั่งหายใจถิ่มซื่อๆกับมีคนเอาเงินมาให้แถมการนั่งขอทานยังเป็นเวียกที่สุจริตได้แม่แม่ว่าดีบ่นั่นล่ะครับนางแนทผู้เป็นแม่เมื่อได้ยินคำตอบลูกเป็นเช่นนั้นหัวใจของแม่แทบจะเป็นวินแต่โดยความที่นางแนทฮักลูกหลายจังยอมปล่อยให้บิ๊กแบ็กผู้เป็นลูกเล่นโทรศัพท์ตามอำเภอใจเช่นเดิมด้วยบ่ได้ดูหายหรือตำหนิลูกชายของตนแต่อย่างใดจนกระทั่งวันหนึ่งเสี่ยงได้แวะมาหาบิ๊กแบ็กและนางแนทผู้เป็นแม่เสี่ยงก็เห็นว่าบิ๊กแบ็กยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างหนักโดยบ่คิดจะเฮ็ดอีหยังช่วยแม่เลยเสี่ยงจึงลองเว้ากับนางแนทออกไปว่าแนทคุณเลี้ยงบักบิ๊กแบ็กแบบนี้เลยบ่เป็นไดเบิ่งเตลูกก็ใหญ่แล้วเขาต้องเฮียนหูช่วยเหลือตนเองได้และก็ควรที่จะเฮียนหูช่วยเหลือตนเองบ่แม่นจะเอาแต่เล่นโทรศัพท์แบบนี้
กูก็เลี้ยงลูกตั้งแต่ใดแต่ใดก็แบบนี้แต่ว่าลูกก็มีความสุขดีมึงบ่ต้องมายุ่งดอกกูดูแลเองได้
แต่ถ้าคุณตามใจลูกแบบนี้มันจะส่งผลเสียต่ออนาคตของลูกเลยนะลูกมันบ่ได้ฮู้คิดอีหยังถ้าเฮาบ่บอกบ่สอนตามใจลูกอยู่แบบนี้วันหนึ่งมันอาจจะสายเกินไปได้
ปักเสียงกูก็บอกละเดว่ากูเลี้ยงเองได้มึงบ่ต้องมายุ่งกลับไปโลดไปจักหน่อยกูจะหงุดหงิดหลายกว่านี้
นั่นล่ะครับเสียงแนมเมืองลูกด้วยความเป็นห่วงได้แต่ถอนหายใจพอฮู้ดีว่านางแหนดคงจะบ่เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงลูกเป็นแท้จนหลายปีผ่านไปบิ๊กแบ็กและทักทิมผู้เป็นน้องก็ได้ใหญ่เต็มบ่าวเต็มสาวทั้งสองแต่เส้นทางชีวิตของทั้งสองกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทักทิมที่ได้รับการเลี้ยงดูจากเสี่ยงผู้เป็นพ่อ จังเป็นคนเรียบง่ายและมีวินัยทักทิมเฮียนจบระดับมหาวิทยาลัยและได้คะแนนดีเป็นที่หนึ่งทักทิมจึงได้เฮ็ดเวียกนำบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงและทุกๆเดือนนางก็จะดูแลพ่อแม่และตายายที่เลี้ยงดูนางหมาแถมยังเอาเงินเดือนให้พ่อและตากับยายทุกๆเดือนอีกเพราะว่าตนมีรายได้ที่มากขึ้นแต่นางทักทิมยังคงใช้ชีวิตด้วยความประหยัดและนึกถึงความจำเป็นก่อนทุกครั้งก่อนที่จะใส่ใจอีหยังไปจังเฮ็ดให้เสียงผู้เป็นพ่อหูซึกภูมิใจในตัวลูกเป็นอย่างมากที่ลูกสาวของตนเป็นคนดีและหูจักบุญคุณพ่อแม่ซึ่งกงกันขามกับบิ๊กแบ็กผู้เป็นอายที่เติบโตมาโดยความตามใจของนางแนทผู้เป็นแม่บิ๊กแบ็กจึงเป็นคนบ่เอาไหนบ่เป็นเฮ็ดเวียกบ่เป็นการเป็นงานแต่ละมื้อบิ๊กแบ็กจะหลินกินพุ่มเผือยติดการพนันเป็นวาเหลนเมื่อเสี่ยงหูขาวนำสบานเสี่ยงก็เกิดความอุกอังในใจเป็นอย่างหมาย่านว่าลูกของตนจะเป็นคนบ่ดีและเป็นภัยของสังคมในอนาคตก่อนที่เสี่ยงจะจมพึมพำออกมาว่าโอ้ยเว้ามากกูเลยเจ็บตับเด้บักบิ๊กแบ็กตอนนี้เป็นคนบ่เป็นตาสแตกเฮ็ดอีหยังกะบ่เป็นแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดอีหยังนอกจากจะเที่ยวหลินกินพุ่มเผือยหายไปก็นานยังติดสิ่งมื่นเมาติดการพนันอีกแล้วกูจะเห็นแนวใดสับสนไปหมดแล้วนั่นล่ะครับเสี่ยงจมออกมาด้วยความเอื่อมละอาลูกชายของตนเป็นอย่างมากแต่ในใจของเสี่ยงแล้วเสี่ยงบ่เคยโทษให้บิ๊กแบ็กผู้เป็นลูกเลยเพราะว่าตนฮู้ดีว่าเด็กก็คือเจียขาวและสีที่ระบายลงไปก็คือวิธีการเลี้ยงลูกของผู้เป็นแม่เสี่ยงจึงได้แต่โทษตนเองที่บ่ได้อยู่เผาอบผมบิ๊กแบ็กผู้เป็นลูกตั้งแต่แรกและก็โทษนางแหนดที่เลี้ยงลูกโดยการเอาแต่ใจจนเสียผู้เสียคนแบบนี้เช้าวันถัดไปในขณะที่นางทักทิมแต่งอยู่ครัวกินอยู่ในเฮือนขัวเสี่ยงผู้เป็นพ่อก็ได้เว้ากับทักทิมออกไปว่าทักทิมลูกพ่อว่าสิพาลูกไปย่ามแม่ของลูกเพราะว่าพวกเฮาบ่ได้เจอกันมาโดนแล้วและบิ๊กแบกอ้ายของลูกก็คงจะคิดถึงลูกคือกัน
ได้จ้าพ่อลูกก็คิดฮอดแม่เช่นเดียวกัน
เมื่อเว้าจบสองพ่อลูกก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปเฮือนของนางแหนดเมื่อมาหอดเสี่ยงก็หูสึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากที่เห็นเมียเก่าของตนดูเหมือนว่าจะเหนื่อยล้าแต่ก็ผืนเฮ็ดเวียกทั้งหวันพร้อมบ้านเฮือนที่สุกโสมขาดการดูแลเมื่อนางแนทเห็นว่าเสี่ยงกับลูกมาหาก็ดีใจเป็นอย่างมากแม้จะดูเหนื่อยล้าก็ตาม
อ้าวเฉียงทักทิมลูกสิมาหาคือบ่บอกก่อนล่วงหน้า
นั่นล่ะครับในขณะที่นางแนทเว้าจบบิ๊กแบ็กก็ได้ย่างเข้ามามือถือหมักพร้าวพร้อมกับสภาพที่มึนเมาก่อนที่จะเว้าออกมาว่าอ้าวทักทิมน้องสาวและกะอีพ่อร้อยวันพันปีบ่เห็นสิคิดมาหาแต่มื้อนี้กลับมาหาแม่บ่แม่นสิมาขอส่วนแบ่งสมบัตินะอีแม่บ่จักนั่นล่ะครับบิ๊กแบ็กเว้าออกมาโดยความอ้อแอและบ่ให้เกียรติพ่อเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เสี่ยงผู้เป็นพ่อจะเว้าออกมาว่าบิ๊กแบกลูกไปหาล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนแล้วจังคอยมาล่มกันกับพ่อเสี่ยงเว้าออกมาพร้อมแนมเบิ่งลูกโดยความปวดใจ แล้วก็พยายามใจเย็นแล้วก็เว้ากับลูกอย่างใจดีก่อนที่จะเว้ากับบิ๊กแบ็กผู้เป็นลูกออกไปอีกว่าบิ๊กแบ็กลูกยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพ่ออยากให้ลูกคิดเห็นอนาคตให้หลายอย่าปล่อยให้ตัวเองเสเพแบบนี้ตีกินจนมึนเมาแบบนี้มันบ่ได้เทในสายตาไผดอกนะลูกโอ้ยสิบอกมาเลยผมบ่ได้ต้องการคำสอนจากพ่อเลยแม้แต่น้อยผมใหญ่แล้วมาแก่หำสองหน่วยก็ใส่งานได้แล้วผมดูแลตนเองได้เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมก็มีแต่แม่เท่านั้นที่ดูแลผมส่วนพ่อกับน้องหายหัวไปใส่บ่เห็นสิมาดูแลผมบ้างนั่นล่ะครับเสี่ยงผู้เป็นพ่อเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็บ่ได้ตอบโต้แต่อย่างใดพอเสี่ยงหูดีว่าคำเว้าของตนในเวลานี้คงจะบ่สามารถเปลี่ยนแปลงบิ๊กแบ็กได้ก่อนที่จะเว้ากำนางแนทออกไปว่าแนทผมอยากให้คุณลองคิดดีๆก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปบิ๊กแบ็กเป็นลูกของเฮาเฮาบ่ควรให้ลูกเดินทางไปในทางที่ผิดเมื่อเว้าจบนางแนทก็บ่ได้เว้าอีหยังได้แต่นั่งเงียบอยู่แบบนั้นจะคิดอีหยังก็บ่หูก่อนที่เสี่ยงกระทักทิมผู้เป็นลูกจะมุ่งหน้าเดินทางกลับเมื่อบานด้วยความหนักใจเมื่อมาฮอดบ้านทักทิมผู้เป็นลูกก็ได้เอ่ยถามผู้เป็นผอออกไปว่า
อ๋ออ้ายบิ๊กแบ็กเป็นแบบนี้แล้วพวกเฮาสิช่วยอ้ายบิ๊กแบ็กแนวใด
พ่อจะบ่หยุดพยายามเพราะว่าพ่อเชื่อว่าอ้ายของลูกคงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในสักวันจนหลายเดือนผ่านไปบิ๊กแบ็กก็ได้จมปักอยู่กับการพนันอย่างหนักและก็หลินกินพุ่มเผือยติดสิ่งมึนเมาจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กนับวันยิ่งตกต่ำและนิสัยที่เอาแต่ใจที่ได้รับการปลูกผังมาตั้งแต่เด็กก็ยิ่งทวีความรุนแรงหนักขึ้นกว่าเดิมจังบ่มีไผในบ้านสามารถปราบปรามเขาได้แม้นางแนทผู้เป็นแม่ที่เคยเอาใจทุกอย่างก็บ่สามารถสู้คิงบิ๊กแบ็กได้เลยจังเฮ็ดให้นางแนทผู้เป็นแม่ในเวลานี้เต็มไปด้วยความกุ้มใจและก็เสียใจเป็นอย่างมากโดยบ่มีทางออกพอทุกๆวันหลังจากที่บิ๊กแบ็กกลับมาบิ๊กแบ็กก็จะถือขวดสิ่งมึนเมากลับมาบ้านทุกครั้งแถมยังขอเงินแม่ทุกๆวันโดยบ่เกรงใจหรือหูซึกสงสารแม่แต่อย่างใดจังเฮ็ดให้นางแนทเริ่มหูซึกผิดที่เลี้ยงลูกชายของตนใหญ่มาเป็นเซนเหนเสาร์วันถัดไปในขณะที่นางแนทนอนเผาหม้อหุงข้าวบิ๊กแบ็กก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกกับแม่ออกไปว่าแม่ลูกขอได้เงินจักแสนเก็บลูกว่าจะไปหลินไผอยู่เฮืออีตาสีบาดกาบลูกสิแวกินน้ำใบไม้อยู่เฮือนหมู่เลยเอาเงินมาไว้ไว้ที่แม่เดี๋ยวหมู่ก็จะทาโดนเกรงใจเขาน่าละครับผู้เป็นแม่เมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็แนมเบิ่งหน้าลูกด้วยสายตาที่กังวลก่อนที่จะตอบออกไปว่า
บิ๊กแบกช่วงนี้ลูกใช้เงินฟุ่มเฟือยหลายแล้วนะตอนนี้แม่บ่มีเงินพอเท่าใดเลยลูกก็จงประหยัดประหยัดแน่ตี
โอ้ยแม่แม่สิบอกอิหยังหลวงหลายก็แค่เงินบ่พอเท่าใดแม่เลิกเว้าเลิกจมได้แล้วเอาเงินมาไว้บ่ายเดี๋ยวหมู่คอยจะทาโดนนั่นล่ะครับนางแนทผู้เป็นแม่ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็พยายามเว้ากับลูกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน
บิ๊กแบกลูกจงเลิกเถิดหนาเพราะว่าสิ่งมึนเมากับการพนันมันบ่แม่นสิ่งที่ดีบาดอนาคตบาดแม่บ่อยู่จังไดลูกสิฮู้เฮ็ดฮู้หาเอาแต่เที่ยวเรียนแบบนี้
โอ้ยแม่บ่ต้องมาเว้าแบบนี้ได้แม่บ่ฮักลูกแล้วบ่ ที่ผ่านมาแม่ก็เอาใจลูกมาตลอดมาบาดนี้สิมาขัดใจลูกเฮ็ดอีหยังนั่นล่ะครับคำเว้าเล่านี้เหมือนผ่าพาลงกลางใจของนางแหนดก่อนที่บิ๊กแบกจะก้าวขาลงเฮือนไปโดยความหงุดหงิดก่อนที่นางแนทผู้เป็นแม่จะน้ำตาไหลออกมาอาบสองแก้มแต่แนมเบิงลูกชายของตนหันหลังลงเฮือนไปโดยบ่ได้สนใจใยดีต้นเลยแม้แต่น้อยจังเฮ็ดให้นางแหนดคิดเห็นคำเตือนของเสียงในอดีตว่าเจียสีขาวเฮาระบายอีหยังใสมันก็จะได้แบบนั้นก่อนที่นางแหนดจะจมพึมพำคนเดียวออกไปว่า
เป็นหยังกูจะบ่พังคำเว้าของเสียงบาง ถ้าพังเสียงสักนิดบักบิ๊กแบกมันคงจะบ่อิเลเกนั่งแบบนี้
นั่นล่ะครับนางแหนดได้แต่เอาแต่โทษตนเองว่าความหักที่ตนมีต่อลูกชายกลับกลายเป็นพิษและส่งผลต่อตนและเป็นภัยสังคมไปในที่สุดจังเฮ็ดให้นางแหนดรู้สึกผิดและเสียอกเสียใจเป็นอย่างมาก พอเพื่อต้นจะหูมันก็สายเกินไปเสียแล้วจนเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้มาหานางแนทอีกครั้งเสี่ยงบ่ได้มาด้วยอารมณ์หงุดหงิดหรือโมโหแต่ในแววตาของเสียงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวังดีที่มีต่อบิ๊กผู้เป็นลูกและนางแนทผู้เป็นเมียเก่าเป็นอย่างมากก่อนที่จะเว้าออกมาว่าแนทผมทนเห็นบักเบกมันจมปากอยู่กับการเสเพ และก็จมเดงอยู่กับชีวิตแบบนี้ต่อไปบ่ได้อีกแล้วผมว่าพวกเฮาทั้งสองต้องเฮ็ดอีหยังจักอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไปนางแนทเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็น้ำตาไหลออกมาย่านว่าลูกของตนจะพบกับความลำบากและทรมานถ้าต้องไปรักษาตัวหรือไปอยู่น้ำเสียง
เสียงลูกของเฮาจะบ่ลำบากบ่ดิฉันยันว่าลูกจะเหมยและจะโกรธแค้นให้พวกเฮา
แนทคุณพังเด้อบางครั้งการหักลูกต้องมาพร้อมความเข้มแข็งคุณหักลูกหลายบ่
โอ้ยกะฮักกันแล้วเนาะดิฉันจังยานลูกตกที่นางลำบาก
คันถ้าคุณหักลูกแท้คุณต้องตัดใจเฮาต้องช่วยบักเบกและคุณก็ต้องยอมให้บักเบกไปอยู่กับผมถ้าคุณบ่อนุญาตอนาคตภายภาคหน้าของมันก็หญิงจะตกที่นั่งลำบากนักกลัวในช่วงแรกๆมันก็อาจจะยากแหน่สำหรับพวกเขาแต่ถ้าคุณยังตามใจลูกอยู่แบบนี้เขาก็จะบ่มีวันเปลี่ยนแปลงตนเองได้จักเทื่อดอกนางแนทเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็สะอื้นน้ำตาไหลออกมาบ่หยุดก่อนที่จะตอบเสียงออกไปว่า
ดิฉันคงจะตามใจลูกหลายแมนบ่เสียงถ้าบ่ฉันเรื่องแบบนี้มันก็คงจะบ่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเฮาดิฉันผิดเองผิดเต็มเต็ม
มันบ่สำคัญแล้วแหนดว่าไผผิดไผถือแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลานี้เฮาจะช่วยบิ๊กแบ็กแนวใดลูกของพวกเฮาจึงจะกลับมาเป็นคนดีเห็นแล้วบ่ผมบอกคุณแล้วว่าเด็กน้อยพ่อแม่เลี้ยงแนวใดบาดใหญ่มาพฤติกรรมของมันก็จะเป็นเช่นนั้นและคุณเองก็บ่ควรโทษลูกเช่นกันแต่คุณต้องยอมรับและเฮียนหูจากสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะตัวคุณเอง
ดิฉันเข้าใจแล้วแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ยอมให้บากเบกมันไปอยู่กับโขนดิฉันอยากให้มันกลับมาเป็นคนดีเหมือนกับลูกสาวทักเถม
นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ได้ยิ้มออกมาโดยความดีใจ ที่ได้ยินนางแหนดเว้าออกมาเช่นนั้นเพราะว่านางแหนดเริ่มเปลี่ยนความคิดของตนเอง และก็รู้สึกผิดได้เสียทีจนในที่สุดบิ๊กแบ็กก็ได้มาอาศัยอยู่กับเสี่ยงผู้เป็นผอตอนแรกๆบิ๊กแบ็กก็ยังบ่ทันเคยชินกับการเฮ็ดเวียกหนักและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่โดยการเลี้ยงดูและความเอาใจใส่ในการสั่งสอนของเสียงจังเฮ็ดให้บิ๊กแบ็กยอมเปลี่ยนตนเองเสียทีหลังจากนั้นบิ๊กแบ็กก็กลายมาเป็นคนดุหมันและขยันมักศึกษาร่ำเรียนหลีกเลี่ยงจากสิ่งบ่ดีทั้งหมดจังเฮ็ดให้เสียงผู้เป็นผอดีอกดีใจเป็นอย่างมากและเมื่อนางแนทฮู้ข่าวว่าลูกชายของตนกลับมาเป็นคนดีนางแนทก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันที่ลูกของตนกลับกลายมาเป็นคนดีตามที่ตนวาดฝันจบบริบูรณ์ก็จบไปแล้วเด้อสำหรับเรื่องนี้ท้ายนี้ต้องขอบใจทุกคนที่น่าฮักทั้งหลายที่ฮับพังฮับชมนิทานของพวกเฮาจนจบและก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆได้เด้อครับเด้อ